นี่
ไม่ให้เว้น
ตัวเองพอผีเสื้อเนี่ย
ไปได้ขาด ท่านมารวมทำบุญ 2,000 บาทขอให้ท่านมี 2,000 ล้าน กุมภาคำ
เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ซอย 15ข้าวเหนียวน้ำพริกข้าวแรมเพอ
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วจะเปิดท้ายรถแล้วพร้อมกันหรือยัง
มันแพ้อะไรแม่ครับมันแพ้อะไร เอาเจนไว้ลุงน้ำบ้างเด้อ
นี่พอเขานี่
เอาเจนถอดไว้ลุงน้ำบ้างเด้ออนุโมทนาสาธุครับซอย 15 บาทครับ
เขาย่ำแจกโรงทานเขาแต่เขาไปเอาของคนอื่นก่อน
ข้าวเหนียวน้ำพริก
นี่ตัวเล็กสวยไหมคะวันนี้
ไอ้แม่เลยมาหุงข้าวเหนียวน้ำพริกกินห่อนต้องหม้อแม่ครัวจ๋า
เอาถ่ายตัวเล็กก่อน
สาธุสาธุสาธุเอวังโหตุดีลาจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดี เป็นวันสริจยสุปมังคลาอันประเสริฐเป็นวาระประจริงกว่าวันและยามทั้งหลาย วันนี้ไม่มีใจแก้วโลกคำความขอบความกลัวก็ได้เทียบบุญกุศลนาไปหา จุง จุง จุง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 ไปหา ปอ แม้ว่ากุศลบุญตานันนี่ไปจูไปจอดไปหอดจำเจ้าให้ได้เป็นเขาง่าย ไปรอดเมื่อควายขอได้เป็นเสื้อแผ่นผ้าไปหลอดเมื่อลุนเมื่อรากขอได้เป็นเขาเทพน้ำเทพ10 ประการให้ได้เป็นอสังกาอันประเสริฐ น้ำตนตัวแม่คำดีไปเกิดจากเมืองสวรรค์เมื่อได้บุญญาบารมีของพ่อแก้ว ยังบอกแก่กาได้ไหวนามาเกิดยังโรคสงสารบุญกินบุญตานในวันนี้ ขอให้ปอตั้งสามได้ห้องรอดทางไปในเมืองสวรรค์หอวิมานลาเหลี่ยมราชสุขสาเทียมอย่าได้ขาดตัดอีกอันไปบน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ครับอะไรกันครับ เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าปนานเป็นส่งซิกมา ครับอันนี้ไปให้ปนานประกาศตัวเราก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ
ฝากหน่อย
ถ้าผมหมอว่าจะอัน ครับเดี๋ยวถ้าเปิดเซ็ตเปิด
นาง
เอา
บุญแสงโฮมทาน200บาท
ขึ้นเลย ขึ้นเลยปืด
ลุง
ปืดเลย
มูลป่าคำบุญแสงโฮมทาน200บาท
อยู่ก้นทำกัน
ลุงยีปาเอเอย หนองคำ200 บาทลุงแสงปาเอย โนน แองค่ะ นางแสงคำนามแสงหอมตาล200 บาทนายหงนางพอง หอมตาล500 บาทนายหยอดนางทิพย์นามแสงหอมตาล200 บาทปาทิพย์หลังทาวัดหอมตาล200 บาทนางอามบุญแสงหอมตาล200
ต้องไปอยู่ตั้งปุ่นมั่ง
บาทถวายโรงทานสาธุสาธุสาธ
มันอย่างเขาจี้ตีรถก็เหุมือนกันแหละ
ยังมีมาแถงแม่คำ ยีจ้อย นางแอ่น ยีจ้อย ค่ะเนาะ มาฮอมตาน ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းဢွၼ်ႇ
เข้าไปตังปุ้น
ၼၢင်းမေး พลอยดา ၼႆၶႃႈ တၢၼ်းၼမ်ႉ ชาเขียวชาเย็นอยู่ 500 ขวดค่ะ อายุ วัณณัง สุขัง พลัง ยังมีมาแถง หมู่จุมปี้น้อง ฮอมตาน ข้าวหนมเส้น ว่าၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ข้าวหนมเส้น 77 กิโล ၸၢႆးမူၼ်း ၼၢင်းယဵၼ် ပႃႈသူၺ် ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း၊ လုင်းဢေႃး ပႃႈလူႇ ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း၊ ၸၢႆးထွင်း ပႃႈယိင်း တင်းႁိူၼ်း၊ ၸၢႆးမွၵ်ႇ ၼၢင်းဢိူၺ် ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း၊ ၸၢႆးဝုၼ်း ၼၢင်းထူၺ်း ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း၊ ၼႃႈပႃႈသႅင်ၼူၼ်း တင်းႁိူၼ်း၊ လုင်းၵုင်ႇမႃႇ ပႃႈလူႇ တင်းႁိူၼ်း၊ ၸၢႆးလေႃးၵိင်ႇတႃႉ ၶဝ်တင်းႁိူၼ်း၊ ၸၢႆးၼၢၼ် တင်းႁိူၼ်း မႃးႁူမ်ႈတၢၼ်းၶဝ်ႈၼူမ်သဵၼ်ႈယူႇ 77 ၵီႇလူဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု။ ဢေႃႈၶႃႈ ယင်းမီးမႃးထႅင်ႈ ပႃႈၼူၼ်း ၽႃတႅၵ်ႇ ပႃႈလူင် လွႆငၢမ်း ၼၢင်းသႅင် လွႆငၢမ်း ၼၢင်းၵႅဝ်ႈ ၽႃတႅၵ်ႇ ၸႃႇ ၼၢင်းသဝ် ၽႃတႅၵ်ႇ ၼၢင်းတိပ်ႉ လွႆငၢမ်း ၸၢႆးယီႈ ပၢၼ်သၢဝ် ၼၢင်းဢိူၺ် တိပ်ႉ ပၢၼ်သၢဝ် ၸၢႆးၵႅဝ်ႈ ပၢင်လေႃႉ ၼၢင်းသႅင် ပၢင်လေႃႉ ၼၢင်းဢွႆႇ လွႆငၢမ်း ၸၢႆးသႂ်ႇ လွႆငၢမ်း ၸၢႆးသႅင် လွႆငၢမ်း ၸၢႆးသွၼ်း လွႆငၢမ်း ၸၢႆးၶမ်းတၢၼ်း လွႆငၢမ်း ၼၢင်းၵွင် လွႆငၢမ်း ၼၢင်းၽူး လွႆငၢမ်း ၼၢင်းလႆႇ လွႆငၢမ်း ၼၢင်းလႆႇ လွႆငၢမ်း ၸၢႆးသၢဝ် လွႆငၢမ်း ၸၢႆးတေး လွႆငၢမ်း ပႃႈၼႃႈမွၼ်း လွႆငၢမ်း လူင်းထၢၼ်းၶဝ်ႈဢူႈ 200 ႁေႃႇ ၼႃႈ ၽတ်းၵူၺ်ႇတဵဝ် 30 ၵီႇလူဝ်ႇ ၼမ်ႉထႅင်ႈ 20 ၽႅၵ်ႉၶႃႈ။ ၶဝ်ႈၵဵပ်ႇၵုင်ႈ လႄႈတင်းထူဝ်ႇလိၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ၶဝ်ႈၵဵပ်ႇၵုင်ႈ ၸႂ်ႈၶဝ်ႈၵဵပ်ႇလၢႆလၢႆၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈလိုမ်းၵႂႃႇ။ မႃးႁူမ်ႈတၢၼ်းၶႃႈ သႃႇထု သႃႇထု။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼမ်ႉပဝ်ႇ 10 ၽႅၵ်ႉၶႃႈ၊ ၼမ်ႉလိၼ်းၸီႇ ႁႃႈၽႅၵ်ႉၶႃႈ၊ ဢငုၼ်ႇထႅင်ႈ ႁႃႈၽႅၵ်ႉ၊ သူမ်ႈထႅင်ႈ ႁႃႈၽႅၵ်ႉၶႃႈ။ ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼင်ႇ သုၶင်ႇ ပလင်။ ยังมีมาแถงค่ะ คณะศรัทธาบ้านป่ายางใหม่ อำเภอแม่สาย มาทำโรงทาน ผัดหมี่เหลืองจำนวน 400 กล่อง น้ำแถง 20 แพ็ค ၸၢႆးလႃႇ ၸၢႆးၼႄမီး พร้อมครอบครัว ၸၢႆးဢိၼ်ႇ ဢိၼ်းၶမ်း พร้อมครอบครัว นายเกวะ
กี่คนกี่ก้อเจ้า มาเลยเจ้า
นายโกวะ แชลี่ พร้อมครอบครัว อยู่ดอยคำ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼၢင်းၶႅၵ်ႇ พร้อมด้วยครอบครัว ၼၢင်းမၢတ်ႈ พร้อมด้วยครอบครัว
ข้าวเหนียวน้ำพริก ข้าวเหนียวน้ำพริกค่ะ
พร้อมด้วยครอบครัว
ก็ได้รับแจ้งมานะครับว่ามีพระบางรูปนะครับ
หญิงเขาไปไหนนี่
ที่ทำตัว
ฮะ ไปไหนมั่ว ไปไหนนี่
ไปเอาของกินปุ้น
ก็
เอาเลยค่ะ
ไปบิณฑบาต
ไปไหน
ตามโรงทานนะครับ เพราะฉะนั้น บ่ได้อู้ตึงหมดนะครับ เป็นบางรูปบางองค์นะครับ เป็นบางคนนะครับ ที่ทำตัวบ่ดีนะครับ ก็เสียไปตึงหมดนะครับ พระบางรูปบางองค์เปิ้นก็ปฏิบัติดีนะครับ บางรูปบางองค์ยังเสีย ก็เลยเสียไปกันตึงหมด เพราะฉะนั้นจะใดก็ดีก็เสียงตามสายจากกองอำนวยการของวัดดอยเวียงแก้วเฮา ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับพระทุกรูปทุกองค์ที่เข้ามาพักอยู่ในพื้นที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วนะครับ ที่มาทำบุญนะครับ ในครั้งนี้ก็ขอทุกผู้ทุกท่านนะครับ ไปบิณฑบาตนะครับ ตี 4 ตี 5 ยังบ่แจ้งเตื้อ แล้วก็ไปทำตั๋วที่จำบ่ดีนั่น พระเหมือนเดียวกันนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ ถ้าบางรูปบางองค์ท่านใดจะทำตั๋วบ่ดีก็ขอให้แจ้งกับทางคณะกรรมการนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ร่วมกันนะครับ
โอ้ นั่งมาเลยเจ้า นั่งมาเลย หยิบมาเลย
นะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าพระมาจากที่ไหนพ่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับตุ๊พระสังฆะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่งานมงคลนะครับ ครบรอบ 60 ปี 40 พรรษาของครูบาป้อนะครับ ก็จึงบ่ได้เสียนะครับ คือออกไปนะครับ เป็นถ่ายรูปออกไปก็จะเสียทั้งหมดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มาค่ะ ข้าวเหนียวน้ำพริก
มาขึ้นယဝ်ႉၶႃႈ။
ตุ๊พระสังฆะทุกรูปทุกองค์ช่วยกัน
อ๋อ
ไปก้ำเลยค่ะเนาะ ป้อหลวงเปิ้นประกาศอยู่นะครับเนาะ
ก็ดีก็ขอให้ตักให้เตือนกันนะครับ ญาติโยมเหมือนเดียวกันนะครับ ถ้าไปปะพระที่บ่ดี ออกลูกหลวง ออกนอกลู่นอกรอยนะครับเนาะ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับคณะศรัทธาหรือว่าพ่อแม่
กินน้ำพริกข้าวเหนียวค่ะ
ทุกรูปทุกองค์
จอกหวานค่ะ
ในงานนี้นะครับ ได้ปฏิบัติตัวเพื่ออยู่ในร่องในรอยนะครับ เขามีโรงทานนะครับ โรงทานตอนเจ๊าเขาก็มีนะครับ ถ้าอยากเข้าอยากฉันก็ไปฉันเลยนะครับ ในเมื่อมันถึงเวลาแล้วนะครับ เขามีโรงทานฉันข้าวอยู่นะครับ ถ้าบ่บิณฑบาตก็ขอนิมนต์นะครับ ไปฉันที่โรงทานได้ทุกเจ๊านะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับ ครับ จากตามสายจากกองอำนวยการของวัดดอยเวียงแก้วเขาก็มี
มาต่อထႅင်ႈၶႃႈ ၽွမ်ႉလူၺ်ႈၶွပ်ႈၶူဝ်း ၼၢင်းသႃႇ ၽွမ်ႉလူၺ်ႈၶွပ်ႈၶူဝ်း ၼၢင်းၵဵင် ၽွမ်ႉလူၺ်ႈၶွပ်ႈၶူဝ်း ၶဝ်ၸဝ်ႈတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈမႃးတၢၼ်း ၽတ်းမီႇလိူင် ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี
ဢဝ်မႃးၽတ်းႁႅဝ်ၼႆႉ ၸမ်ၼူၼ်း 400 ၵွင်ႇ လႄႈ ၼမ်ႉထႅင်ႈ 20 ၽႅၵ်ႉၶႃႈ။ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်း ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ယဝ်ႉမီးမႄႈ เอาศัตรูไว้เอาค่ะเนาะ ยังมีมาแทง นายติดน้อง ตั้งหลายหมู่พี่หมู่น้องญาติพี่น้องตั้งหลาย แล้วก็เชียงรายอำเภอเมืองตำบลแม่ข้าวต้มอยู่บ้านดอยเทวา หมู่18มาตามโรงทานขนมหวานสับปะรดนมน้ำผลไม้วันไหนดีคะน้อง สาธุสาธุสาธุ ยังมีข้าวซอยโคอันเขาห้องว่าข้าวซอยพัดในขณะทางมีแทง150กล่อง นางหยงนางมนนางลานางจามเจียงไฮ้มา200 บาท ยังมีนางเอ่ยคำอินหอมตา100 บาทอายุยายยุ มาความตานแทง300 บาทอายุวันนังสุขังพลัง ยังมีมาแดงนายสามบุญหลวงมาตานองทานแจกขนมในขณะ นายหองคำนางพองเจริญดีนายทุนหลู่นางเสาพองเด็กหญิงณัฐกร นายเปิดนางสีโนนนาง ลาวดาว พุยบุญแสงนางสาวดาวบุญหลวง นายหลงใจ นายจามหอมเป็นยอดเงินอยู่300 บาทอายุวันนังสุขังพลัง ยังมีมาแทงผู้มาความตานข้าวฐานข้าวสาร4 ทงครับ ลิดตรงจำลงเสริม บนทับทบนสโซกา โสภา ทองเจนางบุญชัยยานางแดงชัยยานส สุริวรรณจันทา ชาว นายกฤษดา เกิดสโดนสปวีนาบรรลักษณา นสยุพินทัน ธรรมโสนายสม จันเช้าเกิด เตโซวะน้ำสมแทง36แพ็คครับ ยังมีมาแทงใจตีเลยตาหนอในป่านาพิเจโหตุสาธุสาธุสาธุ ยังมีมาแทงลมทำบุญบริจาคนางวิรพงษ์ เกาวันในขนอนนายวินัยสมศักดิ์ นายอามรอ่อนสร้อย หาตาน50 บาท นสหนูไทยใหญ่ตาน50 บาทนะคะสาธุสาธุ ยังมีผู้บริจาคทำบุญลงทานผลไม้ลม80 โล นางมวลหรือนางศรีลิวงศ์ คิ เซเย พร้อมเลยครอบครัวสองนางจันวงและนางพองนน พร้อมเลยครอบครัว สามนายอ่องบุญศรีและนางพองบุญศรีพร้อมเลยครอบครัวสี่ นายมุกและนางหอมนวลเชงตุงห้านอสอดาวคิเซเลียพร้อมเลยครอบครัวหกนอสอหอมแก้วเจ็ดนายยอดหน่อแสงและนาง เอาละไทยคิเล คิซิเลหน่อพร้อมเลยครอบครัว แปดนายหลงและนางหญิงคำ คิซิเล พร้อมโดยครอบครัวมาหอมตาล ทำบุญลงทานผลไม้ลม80 โลสาธุสาธุ ยังมีมาแถ ขนานพุทธวันนามาตาน100 บาทใจสามนางโอยตาน120 บาทใจเงิน นางโบคำตาน100 บาทป่าคำมุ่งตาน100 บาทใจเสียงนางโมตาน100 บาทป่ามอนตาน100 บาท น้องลาวตาน100 บาทนางจำภูพงมาตาน100 บาทป่าเย็นวันกาลีตาน20 บาทป่ามูตั้งยันยังมีป่าตานยังรูนางบวยเงินตาน500 บาทใจสาวมน ใจสามมนนางอินตาน100 บาทใจวีนาตาตอนตาน100 บาทใจยีนางไอตาน100 บาทน้องดีปลาอ่อนตาน100 บาทนางมีตาน100 บาท ใจสามตาน100 บาทใจคำตาน100 บาทลุงคำป่าที่วันผาคำตาน100 บาทใจสามนางสุกนางยีวันนาตาน100เนื้อตาน500 บาทใจสามป่าโม ป่าแสงโมป่าหน่อยงามตาน200 บาทยืมชื่อลุงซอตานตั้งป่ากู่บ้านน้ำผุงตานอา ใจเสานางเย็นตั้งหอนางเย็นตั้งหอตั้งเงินตั้ง200 บาทใจสายเอ่ยอาดเอออาทอนพร้อมเลยขอบคอ น้ำหวาน เยิงจู ลุงนันตา แถม 100 บาท นางมาดตาน 100 บาท จายใส่นวล นางทองแสงตาน 100 บาท อาจู พร้อมด้วยครอบครัวตาน 100 บาท นางแสงนวล แม่สายตาน 100 บาท นางแสงหงตาน 100 บาท ลุงนามินปามา มินเค้กตาน 100 บาท ลุงจายมินตาน 100 บาท จายหนันตอนางนางตาน 100 บาท แม่สุขตาน 100 บาท จายยุ่นหม่องนางเมียอ่อง ตาน 100 บาท แม่เสตา แม่เสอุ่นคำตาน 100 บาท จายมวลนางอินตาน 100 บาท ลุงนันนานยีปาสุกแดงตาน 100 บาท นางตึกหวานนาตอนตาน 100 บาท นางกวยตาน 120 บาท จายเงินนางโบคำตาน 100 บาท ปาคำมงตาน 100 บาท จายแสงนางโบ ปามอน จายแสงนางโมตาน 100 บาท นอปามอนตาน 100 บาท นางโมตาน 100 บาท น้องลาวตาน 100 บาท นางจามภูพรหม จายใส่นนท์บันคำมาฮอมตาน 100 บาท ลุงไอปาแสงตาน 100 บาท นางอ่องตางหอตางเงินตาน 100 บาท จายหนุ่มนางกอง บ้านดอยงามตาน 100 บาท นายติ๊บ นางติ๊บบ้านดอยงามตาน 100 บาท นางคำยางบ้านป่าเบิดตาน 100 บาท สาธุ สาธุ อายุ วัณณัง สุขัง พลัง
จกกล้วยทอดเลยกำนี่ ถุงยางซุบมือมีไหน จกกล้วยทอดอะ มี
อัลโหล ตาวันออกแทงหวยหนึ่งเฮ้
ใหม่มาตาน 100 บาท นางอินเมืองยองหลู่ตาน 500 แถบ ก็ 500 เปียค่ะเนาะ ป่าคำหลอดเมืองยองมาฮอมตานอยู่ 5,000 แถบ ก็คือว่า 5,000 เปียค่ะ จายน้องแสงขาดลงเมืองยอง น้อยแสงขาดลงเมืองยอง มาฮอมตานอยู่เงิน 200 บาท นางแลง จายคำหลู่เมืองขางมาฮอมตานเงิน 1,000 บาท นางนางคำแก้วแสนทรายปู่ยีมาฮอมตาน 100 บาท จายอาม นางอำพรคำแก้ว แสนทรายปู่ยีมาฮอมตาน 100 บาท จายบุญนำ ยีแก้วลอยงามมาฮอมตานแถม 100 บาท จายขาว นางจามซอนเมืองตุง มาฮอมตานอยู่ 700 บาท จายต้อมนางคำหลู่หางเทพมาฮอมตานอยู่เงิน 100 บาท
สามอันนะลูกเนอะ ใหญ่ กล้วยทอดค่ะ กล้วยทอด เจ้า เอาเลย เอาเลย กล้วยทอดมันทอดค่ะ กล้วยทอดมันทอด
เอามีกระบังเปลี่ยนให้ได้เนาะ เอาไว้นี่แกใจทั่วนะ
เออ เอาไว้ในนั้นนะคะ กล้วยทอดค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
เอาอ่ะ น้ำ มาไว้
กล้วยทอดไหม กล้วยทอด กล้วยทอดค่ะ กล้วยทอด
เอาน้ำไหมคะ
กล้วยทอดค่ะ จ้า สาธุ สาธุ กล้วยทอดค่ะ
โอ้ เขาอยากกินไอ้กล้วยทอด เขาคิวสามคน
ဢေႃႈၶႃႈ ยังมีมาแถงค่ะ นาง ၸၢႆးပုၼ်ၼၢမ်း ၵႅဝ်ႈသၼ်သၢႆး ပူႇယီႈ တၢၼ်း 100 บาท ၼၢင်းဢီႇယီႈ ၵႅဝ်ႈလွႆငၢမ်း တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးၶၢဝ် ၼၢင်းၸၢမ်သွၼ်း မိူင်းတူင် တၢၼ်း 700 บาท ၸၢႆးသႂ်ႇ ၼၢင်းသႅင်သႃႇ ၵဵင်းမႂ်ႇ တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးဢွင်ႇတဵင်း ၼၢင်းသူၺ်ႇ ၸၢၵ်ႇမိူင်းထႆး တၢၼ်း 100 บาท လုင်းၼႅင်ႇတႃႉ ပႃႈၼၢင်းဢီႇ မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท မႄႈထဝ်ႈဢၢမ်း မႄႈထဝ်ႈၽၼ်းၼွႆႉ ၽိူၺ်ၼမ်ႉလိၼ် တၢၼ်းၼမ်ႉ လိုမ်းထႅင်ႈငိုၼ်း 100 บาท ยังมีมาแถง ဢေႃႈၶႃႈ ยังมีมาแถง นางสุภาพิมพ์ แม่สาย มาตาน 100 บาท ၸၢႆးဝၼ်း ၼၢင်းဢွင်ႇ မႄႈသူၺ် မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးမူၺ် ၼၢင်းဢွင်ႇ ၸၢႆးသူၺ်ႇဢွင်ႇ ၸၢႆးသူၺ်ႇလူႇ
หมดยัง หมดยัง
ၵုင်းထဵပ်ႈ လူႇတၢၼ်း 200 บาท ၸၢႆးသႅင် မိူင်းၸၢႆးပၢၼ်ႇ ၼၢင်းႁွမ်မႃး ၸၢႆးပုၼ်ႉ ႁူၺ်ႈၶႆႈ မႃးႁွမ်တၢၼ်းယူႇထႅင်ႈငိုၼ်း 200 บาท မႄႈၵွင် သႆးမိူင်းပုၼ်း
หมดหรือยัง
ၼႆႉ မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးၵဵမ်း ၼၢင်းလႃႇဝိၸႆး မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၼၢင်းပိၼ်ႇ လႃႇဝိၸႆး မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးဝိၸႆး ၼၢင်းၶမ်းပၢင်ႇ ၼွႆႉသႅင် မႃးႁွမ်တၢၼ်းထႅင်ႈ 200 บาท อายุ วัณณัง สุขัง พลัง ยังมี นายเอก อลิสร แตงสอง มาႁွမ်တၢၼ်းထႅင်ႈငိုၼ်း 100 บาท ၸၢႆးလႅင်း ၼၢင်းမူၼ်း ႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးသႅင်တိပ်ႉ ၼၢင်းတၢၼ်း တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးသၢင်ႇလူင် ၼၢင်းၽူၼ်း တၢၼ်း 100 บาท ၼွင်ႉတၢဝ်း ၼွင်ႉသၼ်လီ မႃး
วันหน้า วันหน้านี่เอากล้วยทอดมาเลยเนาะ สั่งกล้วยทอดมาโดยตรงเลยวันหน้า
นายทองลี คำปัน มาႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท လုင်းၼၢၼ်သႂ် ၶမ်းလိုဝ်း မႃးႁွမ်တၢၼ်း 100 บาท ၸၢႆးပၼ် ၼၢင်းမူႇ
ไม่ ถามว่าคุณอุไรวรรณ คุณคลุกเป็นไหม คลุกแป้งมันเป็นไหม
กินข้าวเถอะ
เอาตัวเล็กกินข้าวเร็ว เดี๋ยวผอม
ไม่มีแรงแล้ว
ทำเป็นเหรอ แป้งมันทำเป็นเหรอ
สุโมอะ ใจ้ว่าผัวเฮ็ดยาวติดหม้อซึ่งหมดนะ
ผาคำมาฮอมตานแถมเงิน 200 บาท จายอีนางแสงตาล นางแรงเมืองเวียงเมืองแขก
มา มา มา
100 หยวน หรือว่า 100 หยวน
แจกหมดแล้วนะเจ้า ที่นี่ค้างแต่น้ำเปล่า เอา กินหน่อยคำใหญ่ๆ ตำเองกินเอง
ป่าคำอ่องเมืองสู่มาตาน 500 บาท นางแสงพองมาตาน 50 บาท เนี่ย นางแสงพองมาตาน 50 บาท นางหลวงนางเอ บ้านผาคำซอย 4 มาตานแถม 200 บาท
มาหลายบ้านเนี่ยว่า
จายปิงป่ากุย ลุงปิงป่ากุยมาฮอมตาน 200 บาท จายโยนนางแสงวัน จายยอนนางแสงวันมาฮอมตานแถม 200 บาท
ค่ะ สาธุ
ลุงปิง อ๋อ ลุงปิงว่าเอาเนาะ ก็แม่อา